คุณจะถ่ายอะไรก็ช่าง
วัดไหนวัดไหน
ไม่บอก
แล้วทำไมถึง
มึงรีบมึงจะเลิกมึงจะ
ยังไงครับยังไง
มึงจะ เอากฎหมายไปละ
กฎหมายยังไงครับไหนพูดมาดิ
ละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนบุคคล
อ๋อละเมิดลิขสิทธิ์ หลวงพี่บวชมากี่พรรษาแล้วครับเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกผมบวชกี่พรรษาอาจจะ10 วันก็ได้
ครับ
ถ่ายรูปไว้ กูนี่แหละ จำตากูไว้
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
กูไม่รู้
อืม
ไหนเนี่ยโอเค
มีของอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ต้องถาม อันนี้
หลวงพี่นี่ไม่สำนึกเลยเนาะ
สำนึกไม่สำนึกมันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวมันอยู่ที่เป็นเมย์
หืม
อันนี้ผมอยู่เนี่ยนะ เดี๋ยวเวลา
ไม่ต้องเป็นไม่ต้องผมแล้วไม่ได้เป็นพระแล้วไม่ได้เป็นพระแล้วไม่ต้องผมแล้วหลวงพี่
อะไรจะพระไม่ใช่พระมึงจะมาเป็นคนเกณฑ์ตำรวจเขาอยู่เนี่ย
มา
ตำรวจเขายังมีอยู่ในกฎหมายมึงจะมาตัดสินได้ไง
อ๋อครับครับครับ
มึงจะมาตัดสินกูไม่ใช่พระได้ไง
โอ้ยครับครับครับ
ตำรวจเขาอยู่เนี่ย
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องมากันแล้ว
เออ ชิบหายมึงนี่มึงก็เป็นมึงเวฟเมย์กูได้ดิ
ท่านน่ะใช่พระครับแต่การกระทำมันโคตรเหี้ยเลย
เออเวลามีอะไรก็ถูกผิดก็คุยกัน ตายห่า
ผมไม่ได้เกี่ยวครับผมมาพัก
อ้าวถ่ายรูปเลยครับเนี่ยผมถ่ายรูป
มาพี่มาเดินมาขึ้นมาขึ้นรถ
รู้ถูกไหมนะ
เขาบอกโวยวายแล้วใส่ชุดฆราวาสมาเพิ่งมาเปลี่ยนตะเกียเนี่ย
มึงไม่รู้หรอกกูไม่รู้มึงจะเบเมกูไม่เบเมกูไม่เกี่ยวกูถ่ายรูปเลย เนี่ยกูใจพอ
มามามาครับเชิญครับหลวงพี่
สารศาสนาหรือ
อะไรไม่รู้กูไม่รู้เรื่อง
นี่เหี้ยผมพระเหลืองนะเนี่ย
นี่แหละเป่าเป่าเป่าเมื่อกี้นะ
อันนี้ไหนเจ้าของ
เนี่ยเป่าที่ถืออยู่นะ
นี่ถ้าตำรวจอนุญาตเขาขอเตะปากทีได้ไหมพระเหี้ยๆอย่างนี้แบบโคตรเหี้ย
ถ่ายรูปเลย
พระที่เหี้ยมึงไม่น่า
มาโอ้ยโทษโทษโทษ
ถ่ายรูปได้อันนี้ตำรวจต้อง
มามา
ไอ้เหี้ย
แต่ผมฟ้องนะ
มาฟ้องเร็วๆรีบมาฟ้องหลวงพี่
แต่เวลาผมฟ้อง
ไอ้ขยะสังคมไอ้
ผ่านเลยครับ ผ่านเลย ผมฟ้องนะเวลาผมไม่ผิด ให้ความสำคัญอยู่แล้ว
ไงขึ้นนะครับน้องตอนนั้นนะฮะ คนเนี้ยเขาไปในร้านเราในสภาพไหนครับ
ก็ไปปกติครับผม ก็ไปชุดเหมือนเราเนี่ยปกติ
อือฮึ
ครับผม แต่ถึงเวลาเช็คบิลร้านจะปิดแล้วก็ 4 ทุ่มครึ่งเราก็ทยอยเช็คบิลแล้วผม
ครับ
แล้วก็ ไม่จ่าย
เท่าไหร่อะครับ
เป็นเงิน3,000 กว่าบาทครับ
กินคนเดียวเหรอ3,000 กว่าบาท
ใช่
แล้วเราก็เลยตามเขามาที่นี่เหรอ
คือเขาบอกว่าเขาจะมากดบัตร ATM มากดเงินแล้วทีเนี้ย
ครับ
คือน้องที่ร้านอ่ะเขาก็มาเป็นเพื่อนนึกออกไหม
ครับ
มาด้วยแบบเนี้ยครับผม
อ่า ตามมาที่นี่
ใช่
แล้วถึง
แล้ว
ครับ
บอกว่าจะมากดเงินแต่ทางนี้ทางนั้นเขาพามาที่เนี่ย
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่า ยังไงแล้วน้องก็เลยโทรกลับมาหาเราเราก็เลยรีบมาที่นี่
อ่า แล้วรู้ได้ไงเขาเป็นพระ
คือน้อง เห็นว่าเขาเปลี่ยนชุดแล้วเป็นจีวรพระเป็นอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับเขาบอกไหมตอนนั้นเขามาจากวัดไหนอะไรยังไง
ไม่ได้พูดอะไรเลยเป็นปัจจุบันธรรมดาเลยครับผม
ไม่ได้พูดเลย ครับ ก็คือเขาติดไว้3,000 กว่าบาท
ใช่
เราตามโรงแรมก็เลยรู้ว่าเป็นพระ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่า
แล้วทะเลาะอะไรกันนะครับตอนนั้นนะ
ไม่มีทะเลาะอะไรเลย
ที่เขาเถียงอะไรกันอย่างเงี้ย
คือไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยคือหมายถึงว่าถึงเวลาร้านปิดเราก็เช็คบิลตามปกติอะไรครับผมแล้วพอบิลไปถึงร้านเขาก็ไม่จ่ายอย่างเงี้ย
อืม ครับ เขาสั่งอะไรบ้างอะพี่
ก็จะเป็นเครื่องดื่ม
เหล้าไหม ดื่มเหล้าไหม
ก็ เป็นเบียร์เป็นอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
เป็นเบียร์ใช่ไหมอืมครับ โอเค
ขวดใช่ป่ะแต่ไม่รู้ว่าญาติโยมเขาละเกียดรังชังผมไม่รู้หรอก
ไม่มี นี่ไหมมีไอ้ค่าอาหารค่าอะไรเขาไหม
อันนี้ถ่ายจะไอ้
3,000 ครับ
ฮะ
3,000ครับ
3,000ไปทานข้าวจ่ายค่า
แล้ว3,000มีตังค์จ่ายเขาไหม เขากำลังมาเนี่ย
อาหารเขาด้วยนะ
อันนี้ไม่มีปัญหา
ร้านเข้ามาเนี่ย
เอาแล้วคุณจะให้เจ้าของร้านมาลุมตบผมเนี่ยผมตบผมงงเลย
เอางี้พี่หลวงพี่นี่ตั้งใจค่าอาหารก็ไหม
มันไม่เกี่ยวครับ ผมไม่รู้เรื่องแล้วจะต้องจ่ายทำไมอ่ะ
หลวงพี่ไปโดนตัวไหนมาปะเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวพี่อ่ะดูคดีผมนี้ว่า ผมบอกแล้วผมขอความยุติธรรมหมดเลย ผมไม่ยอม อย่างเดียว
เอางี้วันนี้หลวงพี่เปลี่ยนชุดไปกินเบียร์กินเหล้าเนี่ยผิดไหม
ไปไหนล่ะผมก็นอนอยู่ห้อง
ผิดไหม
แล้วจะให้ผมไปทำอะไรอีกอ่ะ
ไม่หลวงพี่ไปนั่งกินเบียร์กินเหล้าเนี่ยผิดไหม
อ่ะถ้าผมกินเบียร์ผมผิดผมกินเหล้าผมก็ผิด
อ้าว แล้วไปกินไหม
แต่ผมไปไหมล่ะ อยู่ที่
กี่ขวดนะ
2 ขวด
ที่โต๊ะมันมี6 ขวดไหมเหรอกี่ขวด
ตรงนั้นน่ะผมไม่รู้เรื่องหรอกแต่ผมฉันอยู่ที่
โรงแรม
รีสอร์ทใช่ครับ
เบียร์อะไรเบียร์อะไร
เบียร์ช้าง2 ขวด
เบียร์ช้าง2 ขวด
ครับผม75 บาท
โอเค
ขวดละ75 บาท
ไม่ผิดเนาะ
อ่ะก็ผมก็พูดตรงๆเนี้ยถ้าผิดก็ผมก็ผิดไงอันนี้ผม
แล้วจ่ายเขาหรือยัง
ก็จะจ่ายพรุ่งนี้เพราะผมไม่มีบัตรATM ผมมีแต่สมุดบัญชีดูได้เลยครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าโกหกตอแหล พระอาจารย์
ผมพระครูประหลัดวินัยธีรปัญโยเป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลสัตหีบเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเทพประสาทและเป็นพระวิญญาธิการอำเภอสัตหีบมีหน้าที่ที่จะทำการสึกคุณได้อยู่แล้ว
โอเค ผมพระมหาประเรียน3-4 ประโยค
คุณจะกี่ประโยคไม่รู้แต่คุณทำความผิด
โอเค เดี๋ยวค่อยว่าอันนี้เกี่ยวกับพระไม่เกี่ยวกับตำรวจไม่เกี่ยวกับประชาชน
ตามมา
ว่าไป เราศึกก็ศึก
มานี่มา
คือว่าแล้วจะดำเนินคดีอะไรอีกต้องว่ากันก่อน
ตำรวจเรื่องดำเนินคดี
ศึกก่อนศึกก่อน
จะเอาใส่เสื้อผ้านี่เรียบร้อย
ชอบโกงค่าอาหารไง
ก็แล้วผมมีเงินจ่าย
คุณจ่ายคุณก็ต้องจ่ายแต่คุณในความทำความผิดเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเที่ยวเนี้ยแล้วคุณไปกินเหล้ากินอะไรใช่เหรอ
อันนี้คือพระวินัยไง ยอมรับไง
ก็ยอมรับคุณใส่เสื้อผ้าอะไรเรียบร้อย
แล้ว
อย่าเพิ่งคุณต้องคุยกับผมให้เรียบร้อยก่อนเรื่องใส่เสื้อผ้าหรือทำอะไรเรียบร้อยมากล่าวคำสึกอะไรเรียบร้อย
ที่ขัง ผม
มาตรงนี้
ที่ขังปัญจขามิขี้ที่มาทาเลยค่ะ
นั่งลงนี้นั่งลง
ไม่นั่งครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไป
ศึกแล้วก็ศึกครับ
เอาใส่เสื้อผ้า
ก็ศึกแล้วก็ศึกเลย
จริง
ก็ศึก
สั่งเบียร์สองลังเลยเหรอ
สามลังเลยแล้วแหละ
มาแต่หัวค่ำ
แล้วแต่พี่จะสั่ง
เบียร์อะไรครับ
เป็นเบียร์ช้าง
สองลังกินคนเดียวนะ
อ๋อที่เรา
เอาที่ไป
แป๊บนึง
ไง
แค่นี้ก็ผิดวินัยสงฆ์แล้ว
ไม่เกี่ยวผมยอมรับคุณแล้ว คุณจะเอาอะไรผมอีกอะ แต่เวลาผมเอาเรื่องบ้างก็ต้องเป็นเวลาผมเอาเรื่องมาดิ เดี๋ยวไม่ดีนะ ขอถ่ายรูปด้วยครับผมจะได้สึกตรงต่อหน้าอาจารย์
เดี๋ยว
ถ่ายรูปอาจารย์ด้วยผมด้วย ถ่ายรูปด้วยกัน ใจเลยครับอาจารย์ ถ่ายรูปหน่อย ครับถ่ายรูปนั่นแหละครับ ถ่ายรูปนะอย่าเพ่งมีนะผมจำได้นะ ถ่ายรูปเลยครับ ผมอาจารย์ คุณจะใส่แมสใส่มืออะไรผมจำได้